โครงการเครือข่ายชุมชนร่วมใจป้องกันภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพหรือบวรรเป็นโครงการที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในชุมชนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกชุมชนมีสุขภาพดีชุมชนตำบลเขาไพรอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ร่วมสร้างเครือข่ายบ้านวัดโรงเรียนโรงพยาบาลและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอื่นๆเช่นคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลหรือพชต.ดำเนินโครงการยามตู้ยาเพื่อให้คนในชุมชนมีการพัฒนาการจัดการเรื่องยาให้เหมาะสมและปลอดภัยมีการจัดตั้งศูนย์แจ้งเตือนภัยเฝ้าระวังและรับเรื่องร้องเรียนผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชนมีอสมทำหน้าที่เฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชนสอดส่องดูแลการแพร่กระจายผลิตภัณฑ์สุขภาพที่สุ่มเสี่ยงเพื่อแจ้งเบาะแสต่อเจ้าหน้าที่และที่สำคัญคือการให้ความรู้ต่อครอบครัวเพื่อนบ้านและคนในชุมชนที่ตนเองดูแลจัดอบรมร้านค้าและร้านชำในเรื่องยาที่สามารถจำหน่ายได้และสังฆทานยาที่ได้มาตรฐานรณรงค์ไม่ให้ขายยาชุดยาปฏิชีวนะหรือยาที่มีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์รวมทั้งตรวจสอบเฝ้าระวังเพื่อมอบรางวัลร้านชำปลอดยาอันตรายเยี่ยมบ้านให้ความรู้ในการใช้ยาตรวจสอบยาเหลือใช้ในครัวเรือนและแนะนำการเก็บรักษายาอย่างถูกต้องให้ใช้ยาตามแพทย์หรือเภสัชกรสั่งจ่ายไม่ซื้อยามากินเองเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวชุมชนตำบลเขาไพรได้รับอันตรายจากการใช้ยาที่ไม่เหมาะสม